ด้วยนะครับ
เอาไหมเอาไหม
สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมปาอีฟ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก เรามาเดินเล่นในนี้ แต่เราจะเดินไปด้วยทำคลิปไปด้วย นะตากล้อง
อือฮึ
เออไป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 เดินไปด้วยคลิปไปด้วย
นะดูวิวซะหน่อย
เออดูวิวในโรงเรียนโรงเรียนกำลังทำใหม่
<laughs> ดูดูดูทางนู้นน่ะนั่น
เออใช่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 
โอ้ต้องให้ดูใกล้ๆถึงจะรู้นะนะนะ
อืม
อ่ะดูข้างล่างตัวเองหน่อย
<laughs> อ่า
ไปเดินเดินเดิน
แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรอ่ะตากล้องเออ
เอ่อ ก็ต้องคิดก่อนนะครับเอ
ไอ้ที่แกล้งคนแกล้งคนนั่นน่ะ
ต้องเดินไปเรื่อยๆ อ่าเราจะตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งรอก่อน
อ้อยัง
ตัดเลยตัดเลย โอเคเราก็กลับมาแล้วโอเคเรากลับมาแล้ว เฮ้ยนู่นนู่น <laughs> สอง
ฉันมีพลัง พลังไฟ
อะไรนะ
อ่าก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะนะครับเฮ้ยเพื่อนนั่นตัวอะไรอ่ะอยู่แถวตรงนั้นน่ะ
ไหนไหนไหน
ไหนไหน เว้งเนี่ย โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ตากล้องกดเอ้ยตากล้องวิ่งหนีก่อน
น้องยังจำคลิปเลย
โอ้โหแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ
โอเคกลับมาคลิปที่สี่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะรอผมจะใช้อันนี้ไปทาหน้าไอ้นั่นตอนนี้มันกำลังนอนอยู่ กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำไง
ไอ้จูบ้า
กูไม่ได้ทำ
เฮ้ยไอ้กูรู้นะ
น่ะน่ะ
โอ้น่าเล่นจังเลย
เออไปเออขึ้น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 
ว้าว
ต่อไปพี่แกล้งน้องนะ
โอเค
ที่บอกว่าภูเขาเนี่ยลงไปมันจะไม่เจ็บแล้วลงไปแล้วเจ็บ
กูสอนถ้ามันลงไปยังไม่เจ็บนะแต่ ถ้าลงไปบางครั้งมันอาจจะเจ็บก็ได้
แต่ฉันว่ามันไม่มีวันเจ็บหรอกนะ
จริงอ่ะ
เออลองทางไหนดีทางนี้ก็แล้วกัน อย่าผลักอย่าผลักทำเป็นผักเบาๆ เออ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  ดูมันทำกับกู เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาตอนที่สี่
เอาแล้วน้องบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า
ขออนุญาตทำคลิปที่สี่ใหม่นะครับ
ไม่เป็นไรเราถ่ายใหม่ได้
ขออนุญาตทำคลิปที่สี่ใหม่นะ
กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับเมื่อกี้ผมขอใหม่นะคลิปที่สี่อ่ะเพราะว่าพอดีทำผิดอ่ะครูก้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
โอเค
มาเพื่อนอ้าวเพื่อนภูเขานี้มันลงไปมันจะไม่เจ็บนะจริงๆ
ไหนไหนไหนลองดูสิ
อ่าลงไปลงลงไปเลย <laughs> ดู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 มันดำเจ็ดเจ็ดโอ้โหไปดูข้างล่างดีกว่า <laughs> ดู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 มันกันเดี๋ยวมากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับขอคิดคิดที่ห้าแป๊บ
เดี๋ยวเอาใหม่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 ตอนนี้ผมจะมาแกล้งมันอีกรอบแล้วครับตอนที่มันผลักมันตกเฮ้ยเพื่อนโง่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 บักขาเลยดูสภาพมันดูสภาพ
โอ้ยเจ๊กูมาที่
ดูสภาพจบคลิปเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคนะเฮ้ย
เงียนอี
ใครชอบมากๆกด sub เฮ้ยไม่ใช่ดิเออเดี๋ยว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 ขออะไรใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด sub นะครับ